ค่ะในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาพิมพ์รายงานแบบภงดหนึ่งกันนะคะ ให้ไปที่แบบยื่นรายงานภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ภงดหนึ่งค่ะ ใส่ช่วงเดือนค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองสองห้าห้าแปด ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ระบุวันนำส่งค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม สองห้าห้าแปด คลิกโอเคค่ะ ค่ะ งบภงดหนึ่งก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กด เอฟ สิบ ค่ะ กดออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ต่อไปเรามาดูใบแนบภงดหนึ่งนะคะ อืม เมนูโค้ช P H T A X M หนึ่งนะคะ กดดับเบิลคลิกค่ะ ใส่ช่วงเดือนค่ะ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ระบุวันจ่ายเงินเดือน ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ระบุวันนำส่งค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ค่ะ สองห้าห้าแปด คลิกโอเคค่ะ ค่ะ ใบแนบภงดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิกออกค่ะ คลิก Cancel ค่ะ ค่ะ สำหรับ การยื่นแบบภงดหนึ่งมีเพียงเท่านี้นะคะ